แมกนีเซียม X ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีนะที่สุดใน ในงานบรรจุแคปซูลของผมนะฮะ ตัวนี้ผลิตจากโรงงานของผมเองนะครับนำเข้าสารเนี่ยนำเข้าจากอเมริกานะครับ ผมจะบอกว่ามันดียังไงนะฮะหลายๆท่านได้ฟังกันบ่อยๆแล้วว่ามันช่วยให้หลับดีนะแต่วันนี้เรามาดูว่าวงจรของการกินแมกนีเซียมเนี่ยมันทำให้ มันทำให้เราเนี่ยนะครับดีขึ้นได้อย่างไรอ่ะตัวนี้อ่ะผมให้ดูอย่างนี้นะอันนี้ท่านไปหาดูเอาได้นะเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะฮะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าแมกนีเซียมเนี่ยนะครับมันช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยนอนหลับได้ดีขึ้นนะ ให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นครับพอคุณหลับดีครับ มันก็จะช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดครับ พอคุณ พอคุณหลับดีแล้วก็ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดนะครับคุณก็รู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวล นะครับพอคุณลดความวิตกกังวลแล้วนะครับแล้วก็ช่วยผ่อนคลายหลอดลมหลอดเลือดอะไรเสร็จแล้วเนี่ย นะฮะมันก็จะช่วยลดความดัน เพราะว่าเจ้าตัวแมกนีเซียมมันช่วยขยายหลอดเลือดครับ มันช่วยให้กล้ามเนื้ออ่าหลอดเลือดเนี่ยมันยืดหยุ่นมากขึ้นครับยืดคือปกติคนเราจะเครียดหลอดเลือดมันจะหดเกร็งครับหดและเกร็งมันทำให้ความดันมันสูงนะฮะพอมันคลายหลอดเลือดเนี่ยนะครับมันก็จะความดันก็จะลงนะครับ ลดความเสี่ยงอันนี้เขาบอกว่าลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและความดันสูงนะครับ ช่วยลดอาการปวดท้องอ่อนเพลียหงุดหงิดก่อนมีประจำเดือนนะฮะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ช่วยชะลอวัยครับป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกครับต้านการอักเสบนะฮะแล้วก็ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ป้องกันและลดอาการปวดจากไมเกรนนะครับช่วยระบบประสาทและการสื่อสารประสาททำงานเป็นปกติ คือมันวนไปอย่างเงี้ยมันเป็นวงจรของมันครับถ้าคุณหลับดีเริ่มต้นจากข้อแรกเนี่ยคุณหลับดีอันนี้คุณไป search เอานะ search เอาได้เลยว่าแมกนีเซียมช่วยอะไรเนี่ยมันจะมีขึ้นตัวนี้มานะ ผมถึงบอกว่าการนอนหลับที่ดีนำไปสู่สุขภาพที่ดีครับ การหลับที่ดีถึงแม้จะเป็นการนอนหลับที่ ระยะเวลาอันอันสั้นคนบางคนนอนน้อยนอนน้อยแต่หลับลึกหลับนะแต่หลับลึกเนี่ยดี แต่ถ้าคุณนอนยาวๆแล้วตื่นมายังอ่อนเพลียไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่านั่นคือการนอนของคุณมันไม่มีคุณภาพครับ แมกนีเซียมตัวเนี้ย เป็นฟอร์มที่ช่วยเรื่องของการนอนโดยตรงก็คือแมกนีเซียมกลีเซอโรฟอสเฟตคุณจำไว้นะแมกนีเซียมกลีเซอโรฟอสเฟตไม่ใช่แมกนีเซียม L-threonate แมกนีเซียมนู่นนี่นั่น ของกระจอกมีของดีสุดแล้วฟอร์มนี้แพงสุด ตัวนี้ผมอัดเต็มสี่ร้อยมิลลิกรัมในหนึ่งเม็ด เต็มเม็ดเลยไม่มีอะไรใส่เลยอย่างเดียวเลยเพราะว่าอย่างเดียวคือดีไม่ต้องไปผสมวิตามินอันอื่นมันลดปริมาณของมันแล้วลดต้นทุน ไปเอาวิตามินถูกๆมาลดต้นทุนมันผมไม่ทำ นะครับอันนี้คือ นี่คือเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ในการผลิตอาหารเสริมของโรงงานของผมซึ่งผมเป็นคนควบคุมทั้งหมด นะฮะ ผมศึกษาเรื่องสารอาหารเนี่ยมา ยี่สิบ ปี ผมอยู่กับวงการนี้ ยี่สิบ ปีนะ ผมบอกผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่นะครับ อันดับต้นๆเหมือนกันนะครับในในการ ในการที่คัดสรรสารอาหารนะต่างๆเพื่อบำรุงร่างกายนำมาผลิตสินค้านะครับให้กับแม่ค้าออนไลน์หลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์นะตลอด สิบห้า ปีที่โรงงานผมทำมาเนี่ยผมผมก็ปั้นเศรษฐีมาเยอะนะเพราะว่าผมพยายามจะหาคอนเซ็ปต์ของสินค้าเนี่ยนะที่มันกินแล้วมันเห็นผล เห็นผลจริงๆแล้วก็เอาออกมาทำเอาออกมาทำให้มันให้ให้คนที่กินเนี่ยนะฮะเขาได้ประโยชน์ได้ได้รับสารอาหารที่ดีๆนะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสินค้าของช่องผมโดยตรงก็คือ Riff X กระบอกเสียงประชาชนนะฮะ ตัวนี้ท่านลองจัดดูนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบเม็ดนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะหนึ่งกระปุกสามสิบเม็ดสามกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดไปเลยครับเก้าสิบเม็ดกินหนึ่งเม็ดก่อนนอนหลับดีหลับลึกหลับสนิทหลับมีคุณภาพนะไม่ปวดคอบ่าไหล่ไม่ปวดไมเกรน นะครับคลายผ่อนคลายมันทำให้คุณผ่อนคลายแล้วคุณก็จะนอนหลับได้ดีแค่นั้นเองนะมันไม่ใช่ยานอนหลับ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คุณง่วงเพราะคุณสามารถกินตอนเช้าได้แล้วก็ผ่อนคลายไปตลอดทั้งวัน นะครับพอคุณผ่อนคลายรู้สึกผ่อนคลายคุณทำอะไรมันก็ดีไปหมดครับ นะเริ่มต้นเริ่มต้นจากการที่เราจะมีสุขภาพดีหรือไม่เราต้องเริ่มที่การนอนให้มันดีก่อน ฉะนั้นสี่เก้าเก้า สาม สามกระปุกได้เก้าสิบเม็ดตกเม็ดละ ห้าจุดห้า บาทครับคุณซื้อการนอนที่ดี ซื้อการนอนที่ดีนะครับด้วยเงินแค่ ห้าจุดห้า บาท และซื้อซื้อความซื้อซื้อซื้อการผ่อนคลายเขาเรียกว่าซื้อการผ่อนคลาย คลายเครียดอีก ห้าจุดห้า บาทตอนเช้าเท่ากับวันละสิบเอ็ดบาทฮะ สนใจพิมพ์ว่าสนใจนะ ใจร้อนทัก inbox เลยหรือ add ไลน์มาที่ไลน์บริษัท Natural X ครับสินค้าจากโรงงานโดยตรงครับคุณซื้อกับผมซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานโดยตรงครับอันนี้คือราคาเจ้าของโรงงานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ราคาโรงงานละ นะเฉพาะ เอฟ ซี ช่อง Riff X กระบอกเสียงประชาชนเท่านั้นครับ